สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บแตงโมนะครับ พอดีว่าเอ่อปลูกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ แล้วทีนี้มันเริ่มมีนกอ่ะมาเจาะแตงโมกินนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องถ้าครบอายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ที่ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ แต่วันนี้วันที่ สิบ เท่าไหร่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เมษาละนะครับ แต่ว่ามันน่าจะสุกเร็วกว่าปกติเพราะอากาศมันร้อนด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไม่ได้ปลูกเพื่อขายนะ ลองปลูกเฉยๆ เพิ่งจะปลูกครั้งแรก ซึ่งก็ปลูกตามมีตามเกิด <laughs> เดี๋ยวไปดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเนาะ ผมกลัวนกมันจะมาจิกนะครับ ก็เลยเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้น่าจะยัง ยังไม่ได้กินหรอก ยังไม่ได้ที่มันยังใหญ่อยู่ไหม อุ้ย อันนี้พันธุ์สีแดง ผมก็ดูไม่เป็นนะ ผมดูเอาตามอายุของเขาที่เขาเขียนไว้ตรงข้างซองอะ เป็นพันธุ์สีเหลือง รกหน่อยนะ อันนี้มันคือต้นแตงโมมันเลย เนี่ยนกเข้ามาจิกแล้วก็ทิ้งแบบนี้เลย ดูก่อน นี่อายุการเก็บเกี่ยว แตงโมเหลือง แตงโมเหลืองรันรันนะครับ เก็บเกี่ยวประมาณที่ หกสิบห้าถึงหกสิบแปด วัน ซึ่งปลูกวันที่ ยี่สิบสอง กุมภา ยี่สิบสอง กุมภาจริงๆอะมันจะต้องอยู่ที่ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็ประมาณ สอง เดือน อาจจะยังไม่ถึงด้วยซ้ำนะ แต่ว่านกมันกินไปแล้วอะ มันมีอยู่ ตอนนี้มันก็มีหลายลูก ตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามันแก่หรือไม่แก่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันได้ลูกประมาณเท่านี้นะ ผมปุ๋ยผมไม่ได้ใส่เลย ผมใส่แต่ขี้ไก่อะ ขี้ไก่อย่างเดียว อย่างอื่นก็คือไม่ได้ เอ้ย กลัวมัน กลัวนกมากิน ไม่รู้ว่ากี่กิโล เนี่ย ประมาณนี้ ลูกใหญ่อยู่นะ ก็ระดับหนึ่งแหละ มี ใหญ่ประมาณหน้าผมอะ <laughs> เดี๋ยวผมไปผ่าเนื้อให้ดูนะว่าเป็นยังไง ตอนนี้อากาศร้อนมาก แล้วผมก็เอา ตัวเครื่องวัดความหวานมาด้วย มาดูว่ามันจะมี ความหวานทั้งหมดกี่บิกส์นะครับ มันอันนี้น่าจะเป็นลูกที่สามละ สองลูกแรกโดนนกเจาะไปหมดแล้วนะครับ ไปดูกัน นี่เข้ามาในบ้านสวนนะครับ ผ่าตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า แตงโมมันจะ เนื้อมันจะสวยไหม ไอตัวของเครื่องชั่งอ่ะมันชั่งได้แค่ ห้าร้อยกรัมเพราะฉะนั้นผมจะต้องผ่าเนาะ ผ่าดูว่ามัน เป็นยังไง โอ้โหเนื้อเขาระเบิดเลยดูดิ เนื้อแตกอะ กรอบมาก เดี๋ยวให้ดู โอ้โห ดู สีเนื้อเขาสวยมากนะครับ เหลืองแจ๋วแหววเลย เนี่ย สีเหลืองสวยมาก แต่คิดว่าน่าจะชั่ง เกินห้าร้อยกรัมไหม อ๋อมันชั่งได้กี่กิโลเนี่ย ดู อันนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่กรัมนะครับอันนี้ครึ่งหนึ่งนะเจ็ดร้อยสี่สิบสี่กรัม แล้วก็ตัวนี้ อีกเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บวกเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ก็รวมกันได้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็คือ หนึ่งจุดห้า โลนะครับโลครึ่งอะนะครับ เดี๋ยวผมเอ่อจะมาให้ดู ดูว่าเนื้อเขาสวยมากนะแตงโมเหลืองพันลันลันเดี๋ยวมาดูว่า จะได้ทั้งหมดกี่บริกส์นะครับ อาจจะต้องตัดออกมาก่อน อันนี้คือเครื่องวัดความหวานนะครับผมดูดมาละ เมื่อกี้อุย ล่วง นะครับเดี๋ยวเรา หยุดลงไป สักสามหยด แล้วก็ดู นี่นะครับ สิบ บริกส์ ก็ถือว่าหวานใช้ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาสามารถหวานได้มากกว่านี้นะครับ แต่จากที่ชิมมาก็คือรสชาติเขาก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็เนื้อก็คือสีสวยมากนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านนะครับ แต่ว่าจะทำยังไงให้มันใหญ่กว่านี้ก็คืออาจจะต้องบำรุงเรื่องของปุ๋ยเรื่องอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ใส่อะไรนอกจาก ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดอย่างเดียวนะครับ มันก็เลยได้เท่านี้ประมาณ โลครึ่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กรัม ก็นำมาฝากทุกคนในวันนี้ครับ สวัสดีครับ